ในวัยเด็กเนี่ยคุณมีเกมที่เล่นเป็นประจำไหมครับ ก็แน่นอนแหละ คือวัยเด็กเนี่ยเป็นวัยที่เราสามารถสนุกกับอะไรก็ได้ และในวัยเด็กเนี่ยพี่ผมเนี่ยก็มีคอมอยู่เครื่องหนึ่ง ซึ่งตอนนี้คอมมันก็เอ่อ จากเราไปแล้ว และในตอนที่ยังมีคอมอยู่เนี่ยพี่ผมเนี่ยก็เอาเกมมาลงไว้ด้วยครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็มีเครื่อง พี เอส สอง อยู่ด้วยแหละ แต่ผมไว้ทำเป็นคลิปแยกแล้วกัน มันก็เลยกลายเป็นคลิปนี้ขึ้นมาครับ กับคลิปเกมคอมในวัยเด็ก ก่อนจะไปดูเนี่ย กดไลค์กดติดตามด้วย เกมแรกครับ Left โฟร์ Dead เกมนี้คุณจะได้รับบทเป็นผู้เอาชีวิตรอดสี่คนที่ต้องหนีรอดจากซอมบี้ แล้วก็มีแค่นั้นแหละ เกมนี้พัฒนาโดยค่ายเกม Valve หรือก็คือค่ายเดียวกับที่ทำ Half-Life นั่นแหละ ระบบ gameplay หลักๆ ก็คือจะให้เดินจากจุด A ไปจุด B จากจุด B ไปจุด C แล้วก็จบ ระหว่างทางก็จะมีซอมบี้ทั้งแบบปกติและแบบพิเศษมาคอยขัดขวางเราครับ แล้วเราก็จะมีตัวช่วยอยู่หลักๆ ตามนี้นะครับ ก็จะมีอาวุธหลัก อาวุธรอง แล้วก็ไอเทมเสริม แล้วก็จะมีอาวุธพิเศษ drop อยู่ตามทางด้วยครับ ก็อย่างเช่นเลื่อยยนต์ไม่ก็ปืนระเบิด และผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะเป็นเกมเดียวนะที่พี่ผมซื้อแท้ เพราะว่าเกมนี้อ่ะมันลดราคาใน Steam เนี่ยลดทีนึงแต่มันลดได้โคตรโหดเลยบอกตรงๆ และสิ่งที่เด่นของเกมนี้อย่างนึงก็คือตระกูลพวกเกม Resident Evil เนี่ย เวลาโดนซอมบี้กัดใน gameplay เนี่ย แต่ตามเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่โดนกัดครับ มันก็เลยกลายเป็น plot hole ของเกมไปครับ แต่เกมนี้เนี่ยมันจะไม่มี plot hole แบบนั้นครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยซอมบี้มันจะไม่กัดครับแต่มันจะต่อยคุณแทน เกมที่สองครับ God of War คุณจะได้รับบทเป็นเคโทสหัวหน้าเผ่าสปาร์ตาที่ได้ไปทำสงครามกับเผ่าบาบาเลียน แต่ในตอนที่เคโทสกำลังพลาดท่าและกำลังจะโดนฝีไม้ใส่นั้น เขาก็ได้ขอให้เอริสเทพเจ้าแห่งสงครามนั้น กวาดล้างศัตรูของเขาทั้งหมดเพื่อแลกกับการที่เขาจะรับใช้เฮริสไปทั้งชั่วชีวิต เฮริสได้ตอบตกลงคำเสนอนั้นและได้กวาดล้างศัตรูทั้งหมดของเคโทสและได้มอบ Blade of Chaos ดาบแห่งความบรรลัย เพื่อเป็นพันธสัญญาให้กับเคโทสว่าเขาจะรับใช้เฮริสไปชั่วชีวิต แต่ในตอนที่เคโทสนั้นกำลังจะไปเผาหมู่บ้านหนึ่ง เขาก็ได้ทำสิ่งที่เขาจะไม่มีวันลืมไปชั่วชีวิต
In that instant, the glory he had.
เขาได้เผลอสังหารภรรยาและลูกสาวของเขาไป ซึ่งทั้งหมดเป็นแผนของเฮริสที่ต้องการจะทำให้เคโทสนั้นเป็นเครื่องจักรสังหารที่สมบูรณ์แบบ แต่เฮริสหารู้ไม่ว่านี่คือการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุดของเขา เพราะตอนนี้ไฟแค้นในตัวของเคโทสนั้นได้ตื่นขึ้นแล้ว เกมนี้พัฒนาโดยค่าย Santa Monica Studio เป็นเกมแนว Hack and Slash ทั่วไปครับ แต่มีระบบพิเศษคือเมื่อศัตรูใกล้ตายเนี่ย เราสามารถฆ่าศัตรูทิ้งได้ในทันที และก็ใช่ครับเกมนี้เป็นเกมเก่า เพราะฉะนั้นระบบ Quick Time Event เพียบ แต่คุณรู้อะไรปะเกมนี้มันไม่เหี้ยเท่า อาร์ อี หกละและนอกจาก Blade of Chaos เนี่ย ก็ยังมี Blade of Artemis อีกครับ ที่จะเป็นอาวุธที่ปลดในช่วงกลางเกม แล้วนอกจากอาวุธเนี่ย ก็ยังมีเวทมนต์ให้ใช้อีกครับ อย่างเช่น Rage of Poseidon ที่จะเป็นเวทมนต์อันแรกที่ปลดมาในช่วงต้นเกม แล้วก็จะปลดมาเรื่อยๆในช่วงกลางเกม แล้วคุณก็สามารถอัปเกรดเวทมนต์หรืออาวุธของคุณเพื่อให้มีท่าเฟี้ยวๆมาใช้ได้ ระบบหลักๆก็มีแค่นี้นะครับ ส่วนเรื่องในความทรงจำผมก็คือเอ่อฉากไหแตกในตำนาน และเกมสุดท้ายในคลิปนี้ครับ อุลตร้าแมนเน็กซัส โคมงคาสกิ เจ้าหน้าที่หน่วยไนท์ไรเดอร์ หน่วยลับที่สร้างขึ้นมาเพื่อต่อกรกับสเปซบิทระหว่างทางกลับบ้านเนี่ย โคมงได้เจอสัตว์ประหลาดโดยบังเอิญ แล้วได้รับการช่วยเหลือจากอุลตร้าแมนเน็กซัส เกมนี้ผลิตโดยบันไดนัมโค เป็นเกมแนว fighting ความเร็วสูง ระดับที่ว่าต่อยตีกันจนตัวบินได้อะแล้วเมื่อพูดถึงอุลตร้าแมนอะเราจะขาดลำแสงไปได้ไงครับ ใช่ครับเกมนี้ก็มีเหมือนกัน และตัวละครที่ให้เลือกเล่นได้ก็จะเป็นตัวละครที่มาจากภาคเน็กซัสนะครับ จะเป็นพวกร่างต่างๆของอุลตร้าแมนเน็กซัสแล้วก็สัตว์ประหลาดในเนื้อเรื่อง และที่เซอร์ไพรส์ก็คือมีดาร์กอุลตร้าด้วยครับ ก็มีดาร์กเฟลดาร์กเมฟิสโตแล้วก็ดาร์กซากิ แต่ที่เซอร์ไพรส์ผมก็คือมีตัวละครเดอะเน็กมาให้เล่นด้วย แล้วเพลงอย่างมันนะบอกเลย อ่าสำหรับอันนี้เป็นช่วงแถมแล้วกัน ใครไม่อยากดูเรื่องของพ่อ โย่ <laughs> อ่า อันนี้ช่วงแถม ใครไม่อยากดูก็ช่างมันไป อันนี้เราอยู่ใน Resident Evil สอง Remake Demo เอาว่ากูไม่มีตังค์ซื้อเกมเต็ง ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม มันอาจจะแหลกๆนิดนึงนะ เพราะว่าคอมผมแม่งไม่ดี อาร์ พี ดี โอเค เราน่าจะต้องกด M ดูแมปเราอยู่ตรงนี้เป้าหมายเราคือห้องตรงนี้แล้วก็ อ่า เดินตรงนี้มาตรงนี้แล้วก็ตรงไปแล้วก็ตรงนี้ เออ โอ้เนี่ยอะไรโรงพักนี่แม่งไม่จ่ายค่าไฟยังไงไว้ เฮ้ยอะไร ผมว่างอะไรดีกว่า ค้างโอเค อือ เหี้ยมันหนัก โอ้ เหี้ย แม่งน่า กี่สัตว์ อ่ะใครโทรมา โอเคมาต่อเหี้ยใครวะ แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมไปเปิด เราควรเปิดใช่ไหม
I'll get you out! Please! Help me! I got you. Give me your other hand.
เหี้ยเหี้ยเหี้ย เหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ย ถ้ากูเอาลงนี่กูเหลืองแน่นอน อะไร ถ้ากูเอาลงกูเหลืองแน่นอนนี่ ไอ้จริงเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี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 ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอาไปเอาไปเอาไป ยิงหัวยิงหัว ตาย ไอ้เหี้ยเอากูจับได้ไอ้เหี้ย เทเลคางกินจะเข้าไอ้สัส ตายยัง เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงยังไม่ตายไอ้สัสกูต้องวิ่งเฮ้ย อ้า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  กูต้องวิ่งเฮ้ยไอ้เหี้ยมันเก่งขากู แล้ว เลียนวิ่งไอ้เหี้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยไอ้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย มันจะตามกู เออเออ โอ้